กายอัพทูมี Channel ช่วงคลายเครียดขำๆคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อการผ่อนคลาย ขำๆอย่าดราม่ากันนะจะอีอีเข้าใจไหมจะห้ามดราม่าจ้า
เมื่อกักตัวอยู่บ้าน วันแรก และเมื่อกักตัวอยู่บ้านผ่านไป1อาทิตย์ และเมื่อกักตัวอยู่บ้านผ่านไป1เดือน